วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของท่านที่มีไฝ กันแต่ละคนที่ติดตัวกันมาตั้งแต่เกิดนั้น ว่าในแต่ละที่ในแต่ละจุดนั้นจะส่งผลอะไรกับตัวของท่าน ว่าเป็นอย่างไร การที่มีไฝ ที่จุดที่ดีหรือตรงกับตำราหมูเฮงนั้น ก็ถือว่าดีจะมีโชคมีลาภจะมีวาสนาท่านจะทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง และอายุท่านก็จะยืนนาน และก็จะไม่เจ็บไม่ป่วย กับใครบ่อยครั้ง จะเป็นคนที่เรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรง ผิดกับบางคนบางท่านนั้นที่มีไฝขึ้นในที่จุดที่ไม่ตรงดี เขาผู้นั้นอาจจะไม่ค่อยมีโชคไม่มีลาภชีวิตของเขานั้นอาจจะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ตามตำราที่เราจะกล่าวนี้นั้น เราจะหยิบยกมาเอ่ยอ้างทั้งหญิงและก็ทั้งชาย ให้ท่านได้รับฟังกันตามตำราของโบราณได้กล่าวไว้ว่า ท่านใดทั้งหญิงและชายถ้าหากว่าท่านมีไฝระหว่างคิ้วฝา ก็ขอทายว่าจะเป็นคนที่ดีมีเสน่ห์เป็นคนที่รักสวยรักงามเป็นคนที่ต้องตาต้องใจของคนทั่วไป ท่านพูดจาก็เพราะ เป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นคนที่ชอบเปิดเผยไม่ชอบปิดบังกับใครทั้งนั้นพูดตรงไปตรงมาเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นอีกด้วย ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝอยู่ที่คิ้วซ้าย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าอารมณ์เป็นคนใจร้อน ทำอะไรทำเร็วทำไว ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับใครเป็นคนเก็บกดมีอะไรก็เก็บไว้ในใจ ไม่ให้ใครรู้เรื่องราวของตน ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่ขมับฝา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ท่านผู้นั้นจะมีความคิดที่ดี จะทำการอะไรก็จะมีการเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าร่ำรวย ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายต่อไป ท่านใดที่มี ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม ท่านใดที่ทำตำแหน่งอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นต่อจากนี้ไปท่านจะมีตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม ท่านจะมีลูกน้องและมีบริวารอีกมากมายสำหรับท่านที่มีไฝที่ขมับขวา ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ ที่ขมับซ้ายไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็ขอทายว่า ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดมีไหวมีพริบชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย พอถึงเรื่องของตัวเองมักจะเอาตัวแทบไม่รอดในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าท่านมีใช้มีสอยไม่ขาดมือในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีสำหรับท่านที่มีไฝ ที่ ขมับซ้ายไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็ถือว่าดีในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ ที่ดั้งจมูก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายขอทายว่าผู้นั้น จะมีโชคมีลาภเป็นคนที่มีวาสนาสูงส่ง จะมีความสุขสบายตลอดชีวิตท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีปัญญา เอาตัวรอดอยู่เสมอจะทำอะไรจะมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า ต่อมาท่านที่ มีไฝอยู่ที่ปลายจมูก ขอทายว่าท่านจะมีความสุขมากๆไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตชีวิตของท่านนั้นจะโดดเด่นมาก ท่านเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง ทำอะไรมักจะมีชื่อมีเสียง คนก็จะเคารพนับหน้าถือตาท่านมาก พอเข้ากลางคน ท่านจะมีความสุขและจะมีความที่เรียกว่าไม่เดือดร้อนอะไรทั้งนั้นท่านจะยิ่ง ยิ่งมีความสุขมากๆในช่วงนี้ ต่อมาท่านที่มีไฝ ที่แก้มขวา ก็ขอทายว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็แล้วแต่ท่านจะมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็อยากจะรู้จัก จะเป็นคนที่เจ้าชู้สักหน่อยมากคู่หลายเมีย จะเป็นคนที่มักจะขาดเงินขาดทอง แต่ต้องพึ่งพาอาศัย คนที่อยู่รอบข้างหรือว่าพึ่งพาอาศัย คนอื่นอยู่เสมอ ตัวเองนั้นต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ ถ้าเป็นหญิงมีไฝที่แก้มขวา ถ้าหากว่าเป็นม่ายจะมีเงินมีทองและจะมีทรัพย์สินมากมาย เรียกว่าเป็นม่ายทรงเครื่อง จะมีชายหมายปองกันมากมายในช่วงต่อไป ต่อมาท่านที่มีไฝที่แก้มซ้ายไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจและมีวาสนา ชีวิตของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองกว่าใครๆ ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเรียบร้อย พูดจาดี เป็นคนที่เรียกว่าปากหวานพูดเพราะใจเย็น ชีวิตของท่านนั้นจะเหมาะกับการค้าขายอย่างมาก และเกี่ยวกับลงทุนต่างๆ ในเรื่องของการงานที่ทำนั้น มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ท่านจะร่ำรวยมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำอย่างมากมาย ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกต่อไป ต่อมาท่านที่มีไขที่ริมฝีปากบน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ก็ขอทายว่าผู้นั้นจะมีโชคมีลาภมากกว่าใคร ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็รัก มีเงินมีทองใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยออม ถ้าหากว่าท่านเป็นชาย มักจะเป็นคนเจ้าชู้ รักใครก็รักไม่นานเปลี่ยนใจง่ายเบื่อเร็ว ถ้าเป็นหญิงท่านจะเป็นคนใจร้อน ชอบเอาแต่ใจตัวเองและเป็นคนแสนงอน การเงินดีมีใช้ไม่ขาดมืออยู่เสมอ ต่อมาท่านใดที่มีไฝที่ริมฝีปากด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ก็ขอทายว่าผู้นั้นจะไม่ค่อยมีโชคมีลาภกับเขาทำดีก็มักจะเสมอตัว ชีวิตจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนัก ท่านจะเป็นคนใจร้อน ฉุนเฉียวจู้จี้โมโหร้าย มักจะไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น ถ้าเป็นหญิงจะเป็นคนที่อาภัพรัก รักใครก็มักจะมีเรื่องมีราวอยู่เสมอ ถึงจะมีครอบครัวก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง การเงินดีมีใช้ไม่ขาดมือเป็นคนหาเงินเก่ง ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ ที่ใต้คาง ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชาย อันนี้ขอทายว่าท่านจะพูดเก่งพูดหวานมีเสน่ห์ชอบเจ้าชู้รักใครก็รักไม่จริง ชอบสนุกสนานชอบเฮฮาไปกับเพื่อนฝูง ชอบไปในทางร้องเพลงหรือเกี่ยวกับการแสดงต่างๆ ทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงแต่ตัวของท่านนั้นหาเงินได้เก่ง แต่ก็เก็บออมไม่ค่อยได้ชอบใช้จ่ายเกินตัว บางทีนั้นเงินก็ขาดมือแต่ท่านก็หาเก่ง ต่อมาเรามาดูท่านที่ มีไฝที่ลูกกระเดือกก็ขอทายว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ท่านจะเป็นคนที่มีข้าวของเงินทองมากมายของกินจะมีไม่ขาดบ้าน ท่านจะเป็นคนใจเย็นมีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครรักจริงแต่ท่านก็รักจริงแต่ถ้าหากว่าเกลียดใครท่านก็เกลียดจริง เรียกว่าผีไม่ต้องเผาเงาไม่ต้องเหยียบท่านเป็นคนใจร้อน แต่ตัวท่านนั้นชอบทำบุญสุนทาน จะทำอะไรท่านก็ตั้งอกตั้งใจทำในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านเป็นคนขยันทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านทั้งนั้นท่านเป็นคนใจบุญสุนทานอีกต่างหาก ในช่วงนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้เราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการรับฟังเราก็หยิบยกมาจากตำราของโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านมีไฝตรงแต่ละจุดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราก็บอกให้ท่านได้รับรู้แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามาติดตามรับฟังคลิปของเราจนจบในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะคิดอะไรทำอะไรก็ให้ท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นก็ขอให้ท่านจงโชคดีต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยเทอญสวัสดีครับ